สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมชัยรถบ้านเกรด A นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับให้ทุกท่านนะครับกด Subscribe ช่องผมไว้นะครับแบบนี้แหละครับเข้ามาอีกแล้วนะครับรถบ้านรถตู้ สวยๆนะครับคันนี้ TOYOTA HIACE ปี 35 นะครับตัวรถเดิมๆไม่มีชน บอดี้ไม่ผุเครื่องดี ดูบริเวณรอบคันนะครับเห็นไหมครับสวยๆแบบนี้นะครับเป็นรถ ที่เขารับส่งนักเรียนนะครับ ก็เจ้าของเดิม ไม่ทำกิจการต่อนะครับก็ ปล่อยออกนะครับคันนี้ผมได้มา สีอาจจะพองนะครับ เป็นบางจุดนะครับถ้าท่านได้ทำก็ ทำเป็นบางชิ้นนะครับ ถือว่ายังสวยอยู่นะครับแบบนี้ รถปี35รถ32 33ปีแต่ว่า ไม่มีผุนะครับ ระบบไฟใช้ได้ปกตินะครับคันนี้ขายราคา 59,000 บาทนะครับ ภาษีขาดนะครับภาษีขาดปี67ท่านต่อปี68นะครับแล้วก็ ถ้าจะไปบรรทุกนักเรียนก็พร้อมใช้นะครับ เครื่องดีมากนะครับผมขับขี่ทางไกลมาเรียบร้อย นะครับเป็นที่สีพองนะครับเป็นบางจุดนะครับเห็นไหมครับจุดนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูบริเวณประตูฝั่งด้านท้ายนะครับ ก็จะมีอีกจุดนะครับถ้าท่านอยากได้สวยก็ทำเอานะครับถ้าไม่ทำก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ เล็กๆน้อยๆแค่นี้เอง ครับสีบางเดิมบอดี้ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ บริเวณรอบคันถือว่า โอเคนะครับกับราคา 59,000 บาทเดี๋ยวมาดูบริเวณประตูด้านหลังนะครับ อันนี้เบาะด้านหลังนี่เสริมเข้ามาอีกนะครับเป็น สีที่นั่ง อันนี้ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับใช้ได้ปกตินะครับเนี่ย เห็นไหมครับตามซอกตาม น็อตนะครับ เก่าตามอายุแค่นั้นเองนะครับ ตัวรถเจ้าของเดิมรักษาดีนะครับ รับส่งนักเรียนประมาณ15คนสบายเลยนะครับเนี่ย ก็ มี ตำหนิแค่แอร์ไม่เย็นนะครับแอร์ไม่เย็นแล้วก็กระจกหน้าร้าวนะครับถ้าไม่ซีเรียสก็ไปทำเองก็ได้นะครับไม่เท่าไหร่นะครับ กับแอร์ก็ ไดแอร์นะครับ นี่บริเวณ ทางขึ้นนะครับ แอร์มีลมนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเสียงลม ก็ไปทำแค่ตัว ไดแอร์นะครับ เพราะว่าไม่มีไดนะครับ เสียงลมชัดเจนนะครับ ลมออกปกติ มาฟังดูเสียงเครื่องนะครับ เสียงเครื่องแน่นๆนะครับ ขับขี่ทางไกลไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้คือขับ หลัก 600-700 กิโลมาแล้วนะครับคันนี้ไม่มีปัญหานะครับ ช่วงเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ ที่เจ้าของเดิมขี่ นะครับ ความร้อนไม่ดัน ควันไม่ไอนะครับ อันนี้แผ่นเพจเห็นไหมครับ ตัวบอดี้รถ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูบริเวณพวงมาลัยนะครับ อันนี้แต่ลมนะครับ ดังมากนะครับ ก็ระบบไฟ ฝาหมากไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ออกหมดนะครับนี่เป็นบริเวณเพดานของตัวรถนะครับ คันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ แต่ว่าเบานะครับ ไม่ได้หนักอะไรมากมาย เห็นไหมครับ ซอกน็อตเนี่ยครับ เดิมๆนะครับเนี่ย คือน็อตไม่ได้แกะเลยครับตรงนี้ อันนี้คือเม็ดอาร์คอะไรก็ปกติทุกอย่างนะครับ เป็นบางรุ่นก็ผุแน่นอนนะครับรถพวกนี้แต่ตัวคันนี้เห็นไหมครับสติ๊กเกอร์อะไรเขายังครบอยู่เลยครับเนี่ย แล้วก็บริเวณเลขตัวถังนะครับ เดี๋ยวก้มให้ดู บริเวณด้านล่างนะครับเห็นไหมครับ ใสๆแบบนี้นะครับเนี่ยรถ32 ปีนะครับเนี่ย เห็นไหมครับดูสิครับท่าน ใสๆแบบนี้เลยสวยๆนะครับรถไม่ผุนะครับ ก็นิดหน่อยนะครับสีบริเวณสีสันนะครับถ้าอยากได้สวยก็เก็บอะไรนิดหน่อยนะครับเห็นไหมครับ บริเวณ ที่มีการพองของตัวสีเป็นแค่บางชิ้นแค่นั้นเองนะครับท่านไม่ต้องไปทำทั้งคัน แล้วก็จะมีกระจกหน้านะครับร้าวก็ไม่เป็นไรนะครับใช้ปกติอยู่เลยนะครับก็อาจจะมีแค่วิสัยทัศน์ของท่านนะครับ ก็ไม่ได้มาถึงตรงคนขับนะครับ แล้วก็แอร์นะครับคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับเปลี่ยนก็น่าจะใช้แอร์ได้เย็นปกตินะครับ อันนี้ผมก็ขับจากนครพนมมาที่อำเภอนิคมคำสร้อยนี่ก็ประมาณ 150-160 โลนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความร้อนเรื่องอะไรเลยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับเครื่องอัตราการเร่งอัตรา แซงอัตราทดของตัวรถนะครับถือว่าปกติทุกอย่างนะครับ ถือว่าขับดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับกับรถราคา 59,000 บาทนะครับ ก็ มีตรงที่ผมแจ้งไปนะครับตำหนิตามที่แจ้งไปแล้วก็ตรงไมล์นะครับเห็นไหมไม่ขึ้นอาจจะไปเช็คเองหน่อยนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าเอาไปขี่ทางไกลไม่มีปัญหาแน่นอนผมการันตีนะครับ แล้วก็เรื่องชุดโอนอะไรผมก็ครบนะครับรถคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ไม่ใช่รถประมูลนะครับ ตัวรถเดิมๆสวยๆนะครับ ไม่ผุนะครับ ก็สภาพแบบนี้นานๆทีมานะครับ สภาพแบบนี้ก็เห็นนานๆทีจะเข้านะครับ ราคาที่แจ้งนะครับ 59,000 บาทท่านใดที่สนใจนะครับเบอร์ด้านล่าง 098-129-7239 นะครับ ถ้า โทรได้ก็ช่วงประมาณ8โมงเช้าถึง 2 ทุ่มแล้วกันนะครับ เหลือเวลานั้นผมพักผ่อนนะครับ ก็อาจจะไม่ได้รับสายท่านนะครับที่โทรมา ก็ท่านใดที่อยู่ใกล้ผมก็มาดูได้นะครับ ตอบโจทย์เลยนะครับ รถคันนี้รับส่งนักเรียน รถสร้างอาชีพนะครับ ลงทุน 59,000 บาท ลด ราคามอเตอร์ไซค์นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมชัยรถบ้านนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับ ไม่พลาดคันใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ